อ่า เหมือนเหมือนท่านเอลน่ะ
ท่านรู้ใช่ไหมว่ามันไม่เนียนหนักกว่าเดิมนะ
ข้าข้ารู้แต่ว่ามันมีแค่ชุดเดียวน่ะ
<sighs> ข้าท้อ
ปวดหัวแล้ว
ฟ้าผ่าข้าที
อ่ะ จริงขึ้นมาเหรอคะอะไรนะ
มันไม่จริงหรอกมั้ง เอ้ยอยู่หน้าโบสถ์ซะด้วย
อ่าใช่พูดเองนะ
อ๋อไม่นะท่าน
ไม่นะ
ไอเมสคือเจ้าจะมาส่งข้อมูลเหรอ
เดี๋ยวนะ
ไม่ วันนี้ไม่มีอะไรนะ
อ่าตามที่เจ้าว่าละกัน
ข้า
ข้าไม่อยากจัดมากขนาดนั้นตอนนี้นี่นะ
ข้าสรุป
เหมือนไปหมดแล้ว
สรุปข้าก็ ข้าต้อง
ตามที่เจ้าสบายใจเถอะ
ข้าต้องปลอมตัวไหม
เจ้าไม่ต้องหรอกแค่นี้เขาก็ดูเจ้าไม่ออกหรอกเขานึกว่าเจ้าเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำ
ข้า ข้าว่าเดี๋ยว แบบนี้หน้าข้าลองไว้ผมยาวดีกว่า
เอาตามที่เจ้าสบายใจแล้วกันนะเอ๊ะวันนี้เป็นวันจ่ายเงินเดือนนี่นะ
ได้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้าข้าจำวันผิดไม่ใช่วันนี้
อะไรท่าน
ข้าจำวันผิดไม่ใช่วันนี้
อาคือ
ถามจริงเมื่อคืนได้พักผ่อนไหม
ไม่
พักผ่อน
ไม่ได้พัก
เขาเขาเขาได้พักผ่อนนะเขาบอกเขากินข้าวแล้วเขาก็หายไปน่ะ
ไหม
ข้าเพลียนะข้าผิดอะไร
ถ้าข้าบอกว่าข้าเห็นสองคนนั้นนอนอยู่ข้าจะผิดไหม
ก็ว่า
อ่าไม่รู้ล่ะข้าไม่เห็น
ไม่รู้สิไม่ไม่เห็นนะ
พี่น้องเขาคุยกันนะเราเรามาทำอะไรตรงนี้
เราเราก็คุย
ฮะ
แล้วท่านมาทำอะไรที่นี่ข้าสงสัยมานานแล้วท่าน
กันเหมือนกันนี่ไง
ไม่คือมันแปลกมากตรงที่เป็นคนต่างอ่ะเป็นคนต่างเมืองนั่งคุยกันตรงเนี้ย
ใช่
ไม่คือท่านจำข้านะคือข้าอยู่ที่นี่ได้ตลอตลอดอยู่แล้วเพราะว่า ข้าขอท่านเจ้าเมืองไว้แล้ว ส่วนพวกท่านอะ มาทำอะไร
ข้ามาตามหาท่านนะ
ก็ตามเหมือนข้าเหมือนกันแต่ความคิดเอวนะข้าไม่เกี่ยว
แล้วข้าถามหาเจ้าด้วยนะ
เอ๊ะ
ลุงนี้เราบอกตั้งแต่วันที่แล้วไหม
จริงๆก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้นี่นะ
ข้าเริ่มให้ที่ท่านเลยท่านเจ้าเมือง ข้าทำให้ท่านน่ะ
เขาว่าแปลกๆสองคนนั้นต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอน
ท่านเจ้าเมือง
ฮะ
ข้าทำมาให้ท่านนะข้ายังไม่ได้ให้เลย
คงไม่ใช่อาหารหมาหรอกเนาะ
ไม่ใช่นี่แซลมอน
เออ
งั้นเจ้าก็ส่งมาที
อันนี้
แล้วเราต้องไปทำผลผลิตอะไรบ้างท่าน อยากที่ข้าจะมาหาท่าน
เออผลผลิตส่วนใหญ่ก็ตามที่พวกเราปลูกเอาไว้นั่นแหละ
จำนวนล่ะท่าน
จำนวนพวกเขาต้องการเยอะขนาดไหนเดี๋ยวข้าไปหลอกถามให้พวกเจ้าเองพวกเจ้ากลับเมืองกันไปก่อนเดี๋ยวข้าไปหาพวกเจ้าที่ฟาร์ม
ข้าจะ
แค่นั้นได้ท่าน
แค่ข้าใส่หมวก
ถ้าข้าหาไปนานก็ไม่ต้องตามหา
แค่ข้าใส่หมวกเขาก็จำข้ากันไม่ได้แล้วน่ะ
ได้ ไม่เป็นไรหรอกท่าน
ใช่ไหมล่ะ
พวกเขาไม่เคยเห็นเจ้าเขาจะจำเจ้าได้ยังไงต่อให้เจ้าถอดเขาพวกเขาก็จำไม่ได้นะ
แน่นอน ข้าใส่แว่นข้าใส่หมวกข้าปลอมตัว
เครื่องละเอ่อเครื่องจำแรงข้ามันมันไม่เนียนเหรอท่าน
โอ้ย
โอเคนั้นข้าจะไปหาชุดใหม่ก็ได้ท่าน เรากลับกันเถอะ
ข้าปวดตึ๊บตึ๊บเลย
มากัน
กลับกันเถอะนะ
งั้นข้ากลับก็ได้ท่าน
เดี๋ยวเจนนี่จัดการเอง
ข้ากำลังกลับข้า
เจ้าเมืองอยู่หรอก
สงสัยเราได้งานหยาบแล้วสิ ใช่ไหม
ข้าว่าเราเราจะโดนโยนงานให้อีกแน่เลย
แล้วนี่เจ้าเห็นหัวเมืองบ้างไหม
แต่ว่าไม่เท่าพวกนั้นน่ะ
ข้าว่ารู้เหรอ
ข้าขออภัยนะ
อ่า ข้า
เจ้าไม่เนียนนะรู้ไหม
อะไรนะข้ายังไม่ทำอะไรเลย
ข้าข้าว่าเราโดนดักแน่เลยกลับเมืองไปน่ะ
ตัวเจ้าหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ข้าตัวข้าไม่ได้หนักข้าตัวเบาจะตาย
เบายังไงเนี่ย
แล้วข้าข้าจะบอก
วันแรกที่เราลงมือเจ้าทักข้านะ
ข้าจะบอกว่า เมื่อกี้ข้าได้ยินแปลก
เจ้าช่วยนั่งดีๆได้ไหมเนี่ย มันทำให้ข้าจักจี้นะ ข้ายกเจ้าไม่ได้เลย
ๆข้าต้องไงดีแล้ว ข้าว่าเรากลับเมืองไปเราโดนเราให้ทางเมืองว่าแน่เลย
เจ้าคิดว่าจะจะไม่เหลือเหรอ
ข้าข้า
เดี๋ยวนะนั่นคุ้นๆเดี๋ยวนะท่าน
ท่าน ข้าว่าคุณคุณนะ เออสวัสดีท่านว่าท่านมาทำอะไรกันหรอ
ข้าบอกให้ท่าน
มาหาหลวงพ่อ
เดี๋ยวนะ
อ๋อหลวงหลวงพ่อกลับเมืองไปแล้ว
อ้าว
ใช่
ท่านโดนแล้วน่ะ
โดนเกลียน
เดี๋ยวนะข้าฝากให้เจ้าดูแลเมืองแทนข้าเจ้าไปไหนมาเนี่ย
ข้าข้าบอกแล้วว่าข้าข้ามากับบาทหลวงอะน่ะ ข้ากลับมาข้า
ขอตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในเมืองเลย
พระเจ้าช่วย
บิลบิลเล่ไม่อยู่เหรอเห็นบิลเล่เขากลับมากับบาทหลวงน่ะ
ไม่ไม่รู้สิตอนตอนมาก็ไม่เห็นนะ
อ้าวแย่แล้วท่าน
อืม
ตัดตัวแล้ว
เอากลับสิรออะไรอ่ะ
รีบกลับเมืองกันดีกว่าท่าน
เราเราเกมแน่ๆท่านเจ้าเมืองอยู่นี่
ฮะ
ก็จะมาอยู่ที่นี่กำลังกำลังดูกำลังหลอกถามอยู่ว่าจะเอาผลผลิตมาขายที่นี่เท่าไหร่น่ะ
ท่านเจ้าเมืองอยู่ที่นี่แหละกำลังสืบซากราวล่ะ
จะเมืองเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้ว
อ๋อ
เพิ่งเข้าไปเจอมันอ่ะ
เจ้า เจ้าเจ้าคิดว่าเครื่องจำแรงข้ามันไม่เนียนเหรอเจ้าเจ้าลงสิเจ้าแม่น้ำ เออ
อ่ะ
ก็ท่านเจ้าเมืองบอกข้าว่าเครื่องกำแรงข้ามันมันมันไม่เนียนอะ มองยังไง
อะไรนะคุณเอลลิส
เครื่องกำแรงข้าไม่เนียนพอเหรอ
ก็เนียนนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เนียนนะ
ข้าข้าเนียนข้าเนียนมาก
ใช่ แต่เจ้าไม่เนียนเลยนะเจ้าแมวน้ำ
ข้าเนียน ที่คนที่นี่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าข้า ข้าใส่แค่หมวกกับแว่นเขาก็จำข้าไม่ได้แล้วแค่นั้นเลย
ก็พอ
แค่ข้าสี
เออ
ไม่เชื่อข้ามันล่ะ
เอาเป็นว่าผมกลับก่อนแล้วกัน
ปักเป้
อืม ข้าละเหนื่อยกับเจ้าจริง เรากลับกันเถอะ
ข้าทำอะไรผิด
เอาน่ะ ท่านใช่ชายที่อยู่ในหน่วยอัศวิน ในอาณาจักรนี้หรือเปล่านะ อ๋อ ท่านคงชื่อบิลลี่สินะ นายหญิงบอกข้ามานะ อ๋อข้าขอโทษที่เสียมารยาทข้าชื่อข้าของข้าข้าชื่อว่า Ella Isis ท่านสามารถเรียกข้าว่าเอลเอลิสได้
โอเคท่าน
อ๋อเจ้าคงไม่คุ้นชินร่างนี้สินะ พอดีข้าใช้กำไล จำแรงน่ะ ว่าแต่ท่านทำอะไรอยู่หรอ
ข้าเก็บพืช พืชผัก
อืม นายหญิงสั่งมาเหรอ
อืมใช่ละ
อืมงั้นเดี๋ยวข้าช่วยแต่รอสักครู่นะกัน โอเคข้าพร้อมแล้วล่ะ ท่านอยากให้ข้าช่วยเก็บตรงไหนเหรอ
อืมท่านเก็บองุ่นก็ได้นะท่าน
องุ่นเหรอ
ไม่ยาก
ก็ได้เดี๋ยวข้าไปเก็บ องุ่นเหรอ อืม ข้ามองงานนี้น่าจะง่ายๆนะ
A few moments later.
ไม่เห็นชื่อเลยท่าน
ถ้าไม่เห็นถ้าไม่เห็นเจ้าเมืองเราเลยเหรอ
ไม่เห็นชื่อเจ้าเมือง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่ท่านใช่แล้ว
อยู่เหรอ
ใช่ท่าน เราเข้าไปหาเขาได้หรือเปล่า
ข้าว่าอาจจะโดนจับเป็นเฉลยก็ได้นะ เราควรอยู่ไกลๆดีกว่า ท่านอย่าส่องเยอะสิเดี๋ยวพวกเขาก็รู้ว่าเราอยู่นี่ ข้าขี้เกียจหาร่างจำแลงใหม่นะ
ท่านทำตัวแล้วรอบๆเหมือนน้ำกับบาทหลวงเลย
แหมท่านถ้าเป็นท่านท่านจะทำไงล่ะข้าไม่มีทางเลือกนะ สถานการณ์เป็นไงบ้างท่าน ท่านลองนั่งท่านลองยืนดูก่อนก็ได้ ข้าลองไปฟังใกล้ๆ
ข้าไม่รู้เขาทำอะไรกัน
ข้าก็ไม่รู้นะ
น่าจะประชุมกัน
เขาคงไม่มาทำร้ายเราหรอกมั้ง
แล้วทำแบบนั้นทำไม
ท่าน
คิดว่าข้าไม่เห็นเหรอวะ